สวัสดีครับพบกับ LoYuch นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตีราชามังกรท้องฟ้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนก่อนแล้วกัน ก็ตัวที่จะใช้นะครับก็จะเป็น ฮามเบหวนจง หัวโตแล้วก็น้องเต่านะครับ แล้วก็เอ็นสีแล้วเดี๋ยว ก็จะทำตัวละครที่เป็น เบส ตับที่ไม่ใช่ตัวหลักด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมก่อน โอเค เอาเดี๋ยวมาก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวน้องเต่า
生命の誕生は非常。
น้องเต่า น้องเต่า น้องเต่าเอาของอันนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำฟูมะด้วย
サイは投げられた。
โอเค ฟูมะ
俺たちができるのは結果を待つだけだ。
ฟูมะ เอาของมาแล้วกัน โอเค โอเคครับ ก็ ทีมแรกก็เป็นทีมปกติแล้วทีมหลักก่อนแล้วกัน ก็ ทีมหลักนะครับ ก็จะเป็น ยืน ทีมหลักก็ยืนด้วยเจเยนนะครับ แล้วก็หัวโต น้องเต่า แล้วก็ ตัวเมนก็จะเป็นหวนจงนะครับ แล้วก็ตัวซับก็จะอีกตัวนึงก็เป็นเอียนสีนะครับ ก็ ลองตีกันได้เลย ทีมก็จะเป็นทีมฟูฟูบัฟหวนจงนะครับ
選択はとっくに始まっています。
ทีมนี้ก็คือ มังกรราชามังกรท้องฟ้าก็จะตี เนาะเจเยอย่างเดียวนะครับ โดยเจเยจะไม่ตายเพราะว่า
ワイルドコーリング。癒しの風よ。
ราชามังกรท้องฟ้าตีไม่เข้านะครับ
エナジートランスミッション。
แล้วก็ ตัวบัฟก็จะกลายเป็น
極限
น้องเต่านะครับ
逃がさないわ。極限。
เพราะว่าน้องเต่า จะวางเต่าได้สี่ตัวแล้วก็ บัฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับ ส่วน เอ็น สี่ ก็ทำให้หวนจงตีได้สองทีนะครับ ตีไม่ตายได้สองที ก็ จะเป็น ยิงเป็นเรื่อยๆอะครับ แล้วก็หัวโตก็จะกลายหัวโตก็จะบัฟ ฮิลแล้วเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็จะทำให้
ワイルドコーリング。
เจเยไม่ตายแน่นอน เพราะว่าเจเยโดนตีทีละสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบทีตาย แต่อันนี้ก็จะฮิลไป ตลอด ทีมจะเป็น ฟูฟูหวนจง ก็ นี่ครับ ไม่ตายละ จะบัฟไปเรื่อยๆ ตอนนี้สองบัฟ
ワイルドコーリング。
นี่ครับน้องเต่าก็จะบัฟวิ่งไปเรื่อยๆ
ワイルドコーリング。
นี่ครับ ซ้อนสี่ชั้นแล้ว แล้วน้องเต่าก็จะตีไปเรื่อยๆ หัวจงก็ยิงยิงยิงไป สิบ สิบครั้ง
ワイルドコーリング。
โอเคถึงเวลาของ
ワイルドコーリング。
ทีมหลักละเนี่ยครับห้าห้าบัฟก็สองร้อยเปอร์เซ็นต์
癒しの風よ。エナジートランスミット。
นี่ครับสองล้านเลยนะครับสองล้านสามเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว น่าจะบัฟได้เกือบเกือบสุดก็ประมาณนี้ครับ ก็
ワイルドコーリング。
โอ้ได้เจ็ดชั้นเลยเหรอครับเนี่ย ผมผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยได้เจ็ดชั้นเลย โอ้ ถือว่ายิงโหดมากเลย เพิ่งรู้ว่าน้องเต่าบัฟได้หกชั้นเลยนะเนี่ยเพิ่งรู้ โอเคเมื่อกี้ไม่ติดสถานะนะครับเพราะว่า น้องเต่าตีปกติต้องดาวมากกว่านี้จะเป็นเรียกเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นบัฟ ถือว่าเมื่อกี้บัฟพลาดนะครับ
ワイルドコーリング。ワイルドコーリング。
เพราะว่าน้องเต่า ของสามดาวของผมถือไม่ skill เรียกเต่าไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องน่าจะสี่ดาวใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ワイルドコーリング。
ถึงจะ เรียกร้อยเปอร์เซ็นต์
癒しの風よ。
ก็เดี๋ยวเราไปลองทีมที่สองกันเลยแล้วกันนะครับทีมที่สองผมจะเปลี่ยน
エナジートラン
เปลี่ยนไปใช้ฟูมะนะครับเป็นทีมทั่วไปที่คนแรงไม่เยอะมากใช้ได้นะครับเพราะว่าหวนจงเป็น
私たちは。
ตัวละครที่ใช้ยากไปนิดหนึ่งก็ เดี๋ยวจะเป็น ทีมที่ ไม่มี เอ็น สี่ นะครับเพราะว่า จะใช้เป็นฮัมเบแทนนะครับแล้วก็เป็นฟูมะนะครับ ก็จะเป็นทีมเก่านะครับที่ผมใช้ยุคแรกๆก็จะเป็น ผมไปใช้เป็นจริงๆไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นโฮโตะนะครับแต่พอดี ถือว่าผมใช้เป็นแบบ ใช้ตัวหลักเป็นเป็นฟูมะนะครับแล้วก็เป็นฮัมเบแล้วกันนะครับ ส่วนโฮโตะผมใส่มาเพื่อให้ แทน เอ็น สี่ นะครับเพราะว่าเผื่อคนไม่มี เอ็น สี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดมี เอ็น สี่ ก็ใส่ เอ็น สี่ ไปได้นะครับ เพราะผมจะให้ฟูมะทำหน้าที่ครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ
部隊の采配が完了しました。皆の者、我がチームに勝利をもたらしたまえ。
ทีมนี้จะไม่มีทีมนี้เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวทีมสุดท้ายเดี๋ยวผมจะใช้ไม่มี
ワイルドコーリング。
ไม่มี ไม่มีนี่นะครับ ไม่มี
正念場だ。
ฮัมเบนะสำหรับคนไม่มีฮัมเบแต่มี
安らぎを。
หัวโตนะครับ ไอ้ไม่มีไม่ใช่ไม่ครับ ไม่มีเอแต่มีเอ็นไม่มีฮัมเบแต่มีเอ็นสีนะครับ
小風老月。
打って打って打ちまくれ。
ก็จะเป็นผมแบบก็คือจะเป็นการว่า น้องเต่าเรียกเต่ามาโดนตีไปเรื่อยๆอะครับ โอเค ก็เป็น ในฟูมาก็ยิงตามที่เต่าตีด้วยนะครับ
ワイルドコーリング。
เพราะว่าเต่า เต่าถือว่าเป็นใช้ไม้ท่าไม้ตายนะครับเวลาเวลาตี
ワイルドコーリング。
ทีมนี้ไงก็ น้องวัด
ワイルドコーリング。
น้องวัดก็จะไม่ตายนะครับ
ワイルドコーリング。
ここが正念場だ。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
นี่ครับก็จะตีเบาหน่อยแต่ก็ถือว่าตีได้นะครับ ก็เทียบกับหนจง เนี่ยครับ ตีทีละล้านทีละล้าน
小風老月。
打って打って打ちまくれ。
แต่นี้ผมไม่ได้ทำใส่ของมาให้ฟูลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ワイルドコーリング。
โอเคก็
勝利です。私の戦術を認めてくださった皆様、ありがとうございます。
อะไรนะ ผมนับก่อน ก็ได้สามร้อยกว่าล้านอยู่นะครับ ก็ถือว่า เยอะนะครับ ทีมนี้ โอเค ต่อไปทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะไม่มีฮัมเบนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเป็นไม่มีฮัมเบ ผมจะใช้เป็น เอ็นสีแทนนะครับ ใช้เป็นน้องวัดนะครับ แล้วเอ็นสี โอเคครับ จะลองดูแล้วนะครับ ฟูมะนะครับ
みんな雑魚は任せたわよ。
สำหรับคนที่
今回はマチルが戦場の主役よ。
ไม่มีฮัมเบนะครับ แต่ก็มีน้องเต่าแล้วก็เอ็นสีนะครับ
ワイルドコーリング。
ここが正念場だ。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
エナジートランスミッション。
อ้าวเวรกรรม
癒しの風よ、彼らに安らぎを。打って打って打ちまくれ。
โอเค วัดตายแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าเต่าจะ
すぐ直してあげる。
เต่า โอเค มังกรไปตีเต่านะครับ
ワイルドコーリング。
โอเคก็เดี๋ยวจะ
ここが正念場だ。
น้องน้องเต่าก็จะเรียกเต่ามาหน้า
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ข้างหน้าสลับกันนะครับ ก็ ก็จะกลายเป็นว่าเต่าสลับตีเรื่อยๆนะครับ
エナジートランスミッション。
อันนี้พอดีผมดัน
癒しの風よ、
ทำหัวโต
彼らに安らぎを。
พลังเยอะกว่า ก็เลยนั่น โอเคครับก็เนี่ยครับ น้องเต่าก็จะเรียกเต่าสลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็คือจะไม่ตายแน่นอนนะครับ ทีมอย่างนี้ ใช้วัดแล้วก็น้องเต่าแท้งของราชามังกรท้องฟ้าได้นะครับ ก็คือใส่สอง ใส่เป็นสองแท้งได้สอง damage ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็อันนี้พอดี damage ต่ำเพราะว่า โดนดึง damage ไปที่ ทั่วโตนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีมสามทีม ใช้ตัวละครเวลาตีพวกบอสราชามังกรนะครับ จะใช้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าเกิดจัดทีมเฉพาะมาก็จะได้แต้มเยอะครับ ก็ ถ้าเกิดยังไงตัวละคร main damage ก็เปลี่ยนเป็นชิโยเมะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ